สวัสดีค่ะ ต้อมพรหมญาณ กลุ่มพระครูวิจิตรชัยกรฐานสิโร วัดธรรมิกาวาสจังหวัดชัยนาท พระอาจารย์จิ๊ พระครูวิจิตรชัยกรฐานสิโร ท่านเป็นพระอาจารย์ต้อม ซึ่งท่านมีความเมตตาในการเบิกเนตรให้กับหนูและต้อม ประวัติพระครูวิจิตรชัยกร พอสังเขป พระครูวิจิตรชัยกรฐานสิโร หรือพระอาจารย์จิ๊ เดิมชื่อพระประกิต พุทโธ หรือนายประกิตพุทโธ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ตามบัตรประชาชน เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พอแจ้งเกิดช้าหนึ่งปี ท่านเกิดที่บ้านใหญ่ บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ แปด ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของคุณพ่อพวง คุณแม่สมพงษ์ พุทโธ เป็นบุตรคนที่เจ็ด มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมกันแล้ว เก้า คน เมื่อวัยเยาว์เด็กชายประกิต เป็นโรคกระดูกอ่อนตั้งแต่เกิด เดินไม่ได้ พักอาศัยอยู่กับแม่ใหญ่แชล่ม รักสนอที่จังหวัดชัยนาท ตอนอายุหกขวบ เด็กชายประกิตมีโอกาสได้พบหลวงปู่แหวนสุจินโน เมื่อแม่ใหญ่แชล่มพาเด็กชายประกิตขึ้นหลางไปใส่บาตรที่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นเวลาจวบเหมาะที่หลวงปู่แหวนสุจินโน และหลวงพ่อศิลป์ทิธัมโม เดินบิณฑบาตผ่านมาทางนี้พอดี หลวงปู่แหวนท่านสอบถามถึงอาการเด็กชายประกิตที่เป็นอยู่ในขณะนั้น และได้ขอเด็กชายประกิตไว้เป็นลูกบุญธรรม หลวงปู่แหวนกับหลวงพ่อศิลป์ท่านเมตตารักษาโรคขาอ่อนให้กับเด็กชายประกิต โดยให้บิดาหายาตามที่หลวงปู่สั่งมาต้มให้กิน รักษาอยู่ไม่กี่เดือนก็หาย เมื่อหายแล้วเด็กชายประกิตได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรฤดูร้อน เมื่อในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อตอนอายุหกขวบ พอเปิดเทอมก็สึกออกไปเรียน พอปิดเทอมก็กลับมาบวชบรรพชาเป็นสามเณรอีก ซึ่งทำอย่างนี้ทุกปีจนครบอายุ สิบสี่ ปี จึงได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรเรื่อยมา และไม่ได้สึกอีกเลย จนถึงอุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบหก แม่ใหญ่แชล่มเล่าให้หลวงปู่แหวนฟังว่า เมื่อตอนที่เด็กชายประกิตเกิดมานั้น มีรกพันคอสะพายแล่นออกมาด้วย หลวงปู่ฟังแล้วบอกว่าเมื่อโตขึ้นให้บรรพชาเป็นสามเณรและเป็นพระจะได้อยู่ช่วยเหลือคนมากมาย หลังจากนั้นหลวงปู่แหวนก็ได้ออกเดินธุดงค์ต่อไป และไม่ได้กลับมาเจอกันอีกเลย ครั้งเมื่อยังเดียงสา โยมป้าทิพย์พาเด็กชายประกิตไปกราบหลวงพ่อกวย วัดบ้านแค หลวงพ่อกวยท่านเมตตาเป่าหัวให้ และทำนายเอาไว้ว่า ไอเด็กชายประกิตคนนี้ เมื่อโตขึ้นจะเป็นพระจะได้เป็นเจ้าอาวาสวัดค้างคาวนะ ทั้งนี้หลวงพ่อกวยยังฝากตำราสูตรให้กับโยมป้าทิพย์เก็บไว้เพื่อให้เด็กชายประกิตได้ศึกษาเล่าเรียน เมื่อโตขึ้น พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เด็กชายประกิตได้บรรพชาเป็นสามเณร โดยมีพระอุปัชฌาย์ พระครูวิชัยวรคุณหรือท่านป่วน ฐานทัสโต วัดโพงาม ตำบลโพงาม อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นพระอุปัชฌาย์สามเณรประกิต สามเณรประกิตศึกษาความรู้กับหลวงพ่อหนึ่งพรรษา และได้ย้ายมาอยู่วัดดอนเนรมิต กับหลวงพ่อศิลป์สามพรรษา หลวงพ่อศิลป์ได้สอนวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดดอนเนรมิต นั่งสมาธิกันตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า โดยที่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยทั้งสิ้น และในตอนทำสมาธิอยู่นั่นเอง สามเณรประกิตลองขออธิษฐานทางใจว่า ขอให้เห็นพระพุทธเจ้า ถ้าได้เห็นแล้วจะไม่สึกตลอดชีวิต เพียงไม่นานเห็นภาพพระพุทธเจ้าปรากฏในนิมิต แย้มพระโอษฐ์ให้ เมื่อลืมตามาก็ขยับตัวอะไรไม่ได้เลย เพราะมีปวกขึ้นเต็มตัวจนถึงคอ หลวงพ่อศิลป์จึงใช้แฉลงมางัดจอมปลวกออกจากตัว โดยที่ปลวกไม่ได้กัดแม้แต่จีวรเลย หลังจากนั้นได้เรียนวิปัสสนามาระยะหนึ่ง ก็ได้ออกธุดงค์ไปกับหลวงพ่อศิลป์ ไปถึงวัดเขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อศิลป์ได้พาไปกราบหลวงพ่อฟัก คุยกันได้สักพักประเดี๋ยว หลวงพ่อฟักท่านเมตตาพาไปกราบหลวงพ่อใหญ่ที่ต้นมะขาม ทีแรกฉันก็นึกว่าใครคือหลวงพ่อใหญ่ เป็นใครเมื่อเดินทางไปถึงแล้ว ก็พบเป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง รูปร่างใหญ่โต สูงโปร่ง หลวงพ่อฟักบอกว่า นี่คือพระบรมครูปู่ใหญ่ กราบซะสิ หลวงพ่อใหญ่ท่านลูบหัวอย่างเมตตา ภายหลังมาบางอ้อว่า อ๋อ หลวงพ่อใหญ่ เป็นหลวงพ่อปู่เทพอุดร หลังจากได้กราบหลวงพ่อใหญ่แล้ว ท่านได้ออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่ศิลป์มาตลอดทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง จากนั้นเดินทางลงไปใต้ ไปเข้ากราบนมัสการพระธาตุหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ และนมัสการหลวงพ่อวัดเขาอ้อ จึงได้เดินทางกลับมาวัดดอนเนรมิตเพื่อศึกษาต่อ หลังจากสอบนักธรรมตรีที่วัดมหาธาตุแล้ว ท่านก็ออกเดินธุดงค์ไปที่อินบุรี และวัดบ้านไร่ ศึกษาหาความรู้จากหลวงพ่อแป้น หลวงพ่อแก้วเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งเมื่อเรียนวิชาจนเจนจบ หลวงพ่อแก้วก็ได้พาไปฝากไว้กับหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เมื่อเรียนบาลีสอบได้นักธรรมเอก ณ สำนักเรียนวัดพิกุลทองเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ท่านเรียนต่อไปไม่ไหว เพราะปวดหัว หลวงพ่อแพรเลยให้ศึกษาวิชาของหลวงพ่อศรี วัดพระปราง โดยมีวิชาอิติและวิชาศิวลี สามเณรประกิตใช้เวลาอยู่กับหลวงพ่อแพรนานถึงสามปี จึงได้ออกเดินธุดงค์ต่อไปยังจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปขอศึกษากับหลวงพ่อแพง วัดหนองว้า เรียนได้วิชาธรรมบันดาล หลังจากร่ำเรียนจนจบ หลวงพ่อแพงได้พาไปฝากกับอาจารย์ฆราวาสที่อยู่ในประเทศลาวหกเดือน เมื่อออกจากประเทศลาวแล้ว ท่านก็เดินต่อไปยังประเทศกัมพูชา ศึกษาวิชาอยู่สองเดือน จึงกลับมาไทย มากราบหลวงปู่คำคนึง และกลับมาอยู่ที่วัดธรรมิกาวาส วัดค้างคาว เพื่อศึกษาหาความรู้จากตำรา พระเดชพระครูหลวงพ่อเฒ่าปั้น กับพระอาจารย์เตี้ย หรือปลัดฝุ่น ได้ศึกษากับฆราวาสชื่อสุขใจ ห่มม่วง โดยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเชน วัดสิงห์ หลวงพ่ออ้อ วัดม่วง และหลวงพ่อลา วัดศรีสาคร โดยมอบวิชาความรู้ทางไสยเวทที่มีทั้งหมดให้ เมื่อท่านมีอายุครบบวช จึงเข้าอุปสมบทณวัดดอนเนรมิต เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีพระอุปัชฌาย์ พระครูโพธิชัยคุณ วัดธรรมิกาวาส ตำบลโพงาม อำเภอโพ อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท พระกรรมวาจาจารย์ พระครูประหลัดศิลป์ วัดดอนเนมิตร ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท พระอนุสาวนาจารย์ พระมหาสระ วัดโพธิ์ทอง ตำบลบางขุด อำเภอสระบุรี จังหวัดชัยนาท หลังจากบวชแล้วท่านก็ออกธุดงค์ต่อไปอีกหนึ่งปี จึงกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดธรรมิกาวาสจนถึงปัจจุบัน ตอนพิเศษค่ะ พระอาจารย์เล่าถึงอภิญญาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สมัยนั้น ฉันเป็นเณรนั่นน่ะ ธุดงค์ไปหลายที่ตั้งแต่เด็ก ไปกับพระอะไรอีกองค์หนึ่งนี่แหละ จำชื่อท่านไม่ได้ ไปขอเรียนกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่วัดท่าซุง ไปอยู่นานถึงหกเดือนเห็นจะได้ แต่ได้เรียนจริงๆจังๆแค่อาทิตย์เดียว ท่านก็ไล่กลับซะและ หลวงพ่อท่านบอกไป เองไม่ต้องไปได้แล้ว เองมีมากกว่าคนอื่นเขา ต้นทุนน่ะมีมากแล้ว ก่อนพระอาจารย์จี๊ออกธุดงค์ต่อหลวงพ่อท่านยังบอกว่า เอ้ย ในกาลหน้านู้น ผู้คนจะต้องมาพึ่งพาเองละโว้ย จะมีคนมาให้ช่วยเหลือ จะได้อุปถัมภ์ค้ำชูโรงพยาบาล วัด ศาสนา และคนทั่วไป หลวงพ่อแพรท่านก็ว่าอย่างนั้นนะ ตอนฉันยังเรียนนักธรรมอยู่ที่วัดพิกุลทองแหม แต่ก็ยังไม่เห็นดังสักที จะได้สร้างโรงพยาบาล พระอาจารย์จิท่านเล่าต่อ หลวงพ่อฤาษีนี้ท่านทรงอภิญญามากตอนอยู่วัดนะ หลวงพ่อเดินไปผ่านไปเนี่ยตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆนี่แหละ แต่มองไปที่พื้นกลับมองไม่เห็นเงาของท่านเลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านรู้หมดวาระจิตของทุกคนที่เข้าไปกราบท่าน รู้และได้ยินเสียง ความคิดนึกคิด นั่งอยู่ใกล้ๆ มีตอนหนึ่งเล่าไปแล้วที่พระอาจารย์เพ่งจิตท้าทายหลวงพ่อฤาษีอยู่ในกลุ่ม หลวงพ่อฤาษีท่านทิ้งท้ายก็ฉันจะออกมาว่าเราต้องเข้าถึงนิพพานได้จริงเสียก่อนค่อยสอนคนอื่น หากแต่ตัวเองยังเข้าไปไม่ถึงก็อย่าไปสอนใคร สอนให้เขาเข้าใจเรื่องมนุษย์ภูมิ สวรรค์ภูมิ พอการสอนคนอื่นนั้นถือเป็นบุญมากอย่างหนึ่ง อ๋อ พระคำข้าว คำหมากของหลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครเอามาใช้นะลูก กันได้ทุกอย่าง ของฉันนี่ไม่ได้แขวนนะ ท่านให้กินเข้าไปเลย เอามาให้ใช้นะลูก นี่เห็นไหม ถ้าฉันไม่แน่จริงไม่รอดมาถึงตอนนี้หรอก พูดพลาง ท่านก็ยิ้ม ขอบคุณมากค่ะ ในจบประวัติพอสังเขปของพระครูวิจิตรชัยกรฐาสิโร วัดธรรมามิกาวาสจังหวัดชัยนาท